And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีช่วงท้ายภาคอีกครั้งหนึ่งนะครับผมดูทีมจาก ไอ ดี นี้แล้วนะครับผมก็ยังมีผู้รักษาประตูนะครับผมแล้วก็แบ็คขวานะที่ยังไม่มีสอง booster นะครับผมนักเตะค่อนข้างสวยนะการ์ด Big Time Show Time ปนๆกันไม่มี epic เลยนะครับผมพอทีมหรือว่าธีมธีมหรือโทนสีเนี่ยมันไม่มี epic นะครับมันจะเป็นในทิศทางเดียวกันกับ Big Time นะเออถ้าดูดีๆนะ Show Time กับ Big Time มันจะแบบคล้ายๆกันนะครับผม epic มันจะออกโทนเขียวใช่ปะแต่ Show Time เนี่ยมันจะออกแบบสีม่วงๆหน่อยนะม่วงๆฟ้าๆหน่อยนะครับผม Big Time ก็ออกสีน้ำตาลสีทองหน่อยนะครับค่อนข้างเข้ากันดีนะโดยเฉพาะถ้าเป็น Show Time ก็จะเป็นนักเตะปัจจุบันนะครับนี่เป็นอีกคลิปหนึ่งอีกครั้งหนึ่งอีกภารกิจหนึ่งนะครับผมที่ได้รับความไว้วางใจหรือไม่นะ <laughs> ในการเปิดตามล่าแพ็คใหม่นะครับภารกิจจากคุณกิติศักดิ์นะครับเพราะว่าเอ่อถ้าเป็นไปได้นะครับเป้าหมายก็คือเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนก่อนนะครับการ์ด Show Time นะครับผมเป้าหมายที่หนึ่งเป้าหมายที่สองคือฟอเรียนเวียสนะครับแต่ถ้าเป็นไปได้ขอจัดจุ่มแรกได้สองตัวเลยเปล่าแพ้โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอหลังคาดำสองตัวตั้งแต่จุ่มแรกเลยเหรอเป็นไปได้นะความเป็นไปได้มีนะครับผมแต่ว่ามากหรือน้อยขึ้นอยู่กับดวงแล้วครับไปดูกันครับผมกับงบประมาณ budget อยู่ที่ เก้าพันสิบ ทองครับผมเก้าหนึ่งเก้าก็เปิดได้สิบจุ่มนะครับผมสูงสุดนะครับเนาะโอเคลองดูกันครับผมว่าจะได้ตามที่เป้าหมายต้องการหรือไม่นะครับผมแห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 มมันขึ้นมันขึ้นสลับมาให้ เอ็ม เอส เอ็น นะเมื่อกี้เนี่ยเหมือนเอ่อกำลังบอกเป็นนัยยะว่าเออทำไมไม่เปิด เอ็ม เอส เอ็น เฮ้ยเปิดตัวเก่าทำไมเปิดตัวใหม่ดีกว่านี่ ย้ายทีมทั้งทีขอหน่อยนะครับผมไปเป้าหมายที่หนึ่งนะครับผมเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนเป้าหมายที่สองฟอเรียนเวสครับสองตัวนี้ถ้ามาอยู่ในจุ่มแรกเลยหลังคาดำจะดีต่อใจมากๆดีอยู่แล้วนะครับผมขอให้ได้ขอให้โดนครับไปลุยหนึ่งสองสามไปเลย first first open โอ้คงไม่ใช่แล้ว จุ่มแรกคงไม่ได้ทั้งสองตัวพร้อมกันเลยละครับ และไม่มาสักตัวนึงเลยด้วยโอ้โหอ้าวเขียวเขียวเขียวเปลี่ยนสี เปลี่ยนสีแต่ไม่ใช่ Show Time ครับ เห็นแพ็คนี้เนี่ยหลายคนบอกว่าอยากได้นักเตะใหม่โลโก้ใหม่ตัวอื่นด้วยนะครับผมบางคนก็อยากได้โยเคเลสโลโก้อาร์เซนอลบางคนก็อยากได้แรดฟอร์ดโลโก้บาซ่าและใครอีกอ่ะเอ่อนักเตะที่ย้ายทีมในในรอบนี้นะครับผมอเล็กซานเดอร์อิซักสกลินเหรอจะไปไหนต่ออ่ะอ่าจะไปลิเวอร์พูลอีกเหรอโอ้โหลิเวอร์พูลเนี่ยตัวดีๆนะแบ่งคนอื่นบ้างเด้นี่ฟิมปงลิเวอร์พูลก็มีนะการ์ดไฮไลท์นะครับเผื่อใครแบบทำ full team นะครับเชลซีมีหนึ่งนะฮะเชลซีหนึ่งลิเวอร์พูลสองนะฮะแมนซิตี้สองนะครับในแพ็คนี้นะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดศูนย์นะ นี่นี่นี่แมนยูอยู่นี่ <laughs> big time ฮอยลุน โอ้ตอนนี้ผมเชื่อว่าใครที่ทำ full team แมนยูแล้วแบบรอแต่เปิดตัวแมนยูอะทองน่าจะเยอะนะ ใช่ไหมผมไอดี full แมนยูนะไอดีเกลือแมนยูผมก็เก็บทองไว้พอสมควรเลยนะ ไม่มีตัวมาให้เปิดสักทีหนึ่งนะครับผมรออยู่นะพี่โคจ๋า รอบนี้เอาอเล็กซานเดอร์อาร์โนก่อนละครับอเล็กซานเดอร์อาร์โนเทนมาเทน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 เปิดเข้าหัวหน่อยเปล่าครับผม จุ่มสองขอสองตัวเลยก็ได้ฮึบ หลังคาเทา โอกาสเปลี่ยนสีมีไหม มีไหม โอ้โห ไม่มีแล้วตอนนี้ เฮ้ย เปลี่ยนสีเขียว เฮ้ย Showtime ปะเนี่ย ไม่ใช่ โอ้โหเฮซิตี้มีสองตัวนะครับ ก็คือไฮไลท์ตัวหนึ่งแล้วก็ Showtime ตัวหนึ่งอะตอนนี้เราได้ไฮไลท์มานะครับ ตัวที่สองครับ ก็เป็นการ์ดไฮไลท์ เมื่อกี้ได้ไฮไลท์เลี้ยวภูฟิมปงเนาะ เมื่อกี้เอ่อฟิมปงยังไม่ได้เลยว่ะ เมื่อกี้ได้ไฮไลท์ของปอโต้ใช่ไหมแล้วก็เมื่อกี้เอ่อรอบที่เมื่อกี้นี่นะครับผมสดๆก็คือได้ไฮไลท์ของแมนซิตี้นะครับ Showtime เรายังไม่มาเว้ยสองจุ่มผ่านไปครับ กระจัดกระจายไปเรื่อยๆกระจัดกระจายไปเรื่อยๆครับมีเวลาอยู่เจ็ดวันนะครับผมแพ็ค เอ็ม เอส เอ็น ก็มีเวลาถึงพฤหัสบดีนี้นะปกติแพ็คพิเศษแบบนี้นะน่าจะมีสักสองอาทิตย์เนาะเอาไงดีครับผมจุ่มสามแล้วนะพี่อย่าให้ผมผิดหวังนะครับ อย่าให้ผมได้ผิดหวังนะครับอย่าให้ผิดหวังนะครับไปเลย ดำๆหน่อยครับสองตัวเลยฮึบโอ้โห เทาอีกแล้วว่ะ ใจคอไม่ดีแล้ว ใจคอไม่ดี เฮือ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  บอทแมนฮะสเวนบอทแมน โอ้ไม่มาสักตัวเลยว่ะ นี่แรดฟอร์ดยังอยู่ในนี้นะแรดฟอร์ดการ์ด standard ก็ยังไม่ย้ายทีมนะใจเย็นยังเป็นแอสตันวิลล่าอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบตัวเหลือหนึ่งร้อยยี่สิบตัวในตู้ครับมีอะไรล้างเกลือหน่อยไหมขอล้างเกลือหน่อยด็อกบงด็อกบาร์มีไหมอันนี้เป็น selection ครับ selection ไม่ได้เป็นสุ่ม ไม่มาเลยวะขอสักตัวหนึ่งก็ไม่ได้วะขอได้สุ่มขอได้เสี่ยวสักตัวหนึ่งดิเอ้ยทำใจแล้วไปต่อครับทำใจแล้วไปต่อนะจ๊ะไปเลยไม่ต้องกดสูตรกดยกเลิกกดค้างกดอะไรแล้วครับ เขียวมา เปลี่ยนสีแดงเลยเถอะขอสักตัวหนึ่งก่อน ขอสักตัวหนึ่งก่อนเปลี่ยนสีแดงเลยเถอะ สีแดงเลยเถอะ โอ้โห ประตู เออไม่ใช่ประตู ตัวอะไรวะ นี่ไฮไลท์มาอีกตัวแล้ว เหลือจะเชื่อโอ้โหอะไรวะสี่จุ่มสี่จุ่มไฮไลท์มาสามแล้วใช่ไหมขอดูทีมนิดนึงนะครับผมขอดูการ์ด epic นิดนึงนะครับว่ามีเยอะหรือเปล่านะครับขอดู epic big time นิดนึงจัด full Showtime จัด full Showtime ของ big time ไว้นะครับพอมี epic big time ได้แกเรตเบลกับกาก้ามาวิกเตอร์บายาแฟงไลกาดแสดงว่า big time ฟรีก็ได้ไลกาดกับแลมพาร์ดมานะครับผมแล้วก็ epic ฟรีก็ได้กาก้ากับเบลมานะครับแสดงว่าได้เบลก่อนแล้วก็เลือกกาก้านะครับนี่มันต้องงี้ฮะแต่ว่าใจเด็ดนะไม่ไม่ได้เลือกตัวค่าพลังสูงนะครับผมเอากาก้ามาใช้งานนะครับตามที่อยากได้นะครับอืมประมาณนี้นะฮะโรนัลดินโญ่เอ้ยนะครับเบคแคมปึ๊บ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 ก็ตัวดีๆเยอะอยู่เหมือนกันตัวดีๆเยอะอยู่เหมือนกันนะครับผมใช่ป่ะโอเคขอลองหน่อยอีกทีหนึ่งดิเพื่อความสบายใจมาให้ผมหน่อยนะรอบนี้นะอย่าให้ได้ผวาเลยนะครับผมอย่าให้ผวาเลยนะ ไป มา จะไปหรือจะมาก็มาเถอะโอ้โหอะไรวะ โอ้โหไม่มาเลยวะเฮ้ย ใจคอไม่ดีแล้ว ใจคอไม่ดีแล้ว เอาจุ่มแรกขอสองตัวเลยได้เปล่าหลังคาดำ แต่นี่มาห้าจุ่มนะครับผม ห้าจุ่มแล้วยังไม่มาสักตัวเลยเว้ย หืมเริ่มเริ่มมีเริ่มมีการ์ด standard ของดอทดอทมุนนะฮะอยู่ในแพ็คต่างๆแล้วนะครับเนี่ย เมื่อก่อนผมทำ full team หัวฟูนะเนี่ยผมจำได้ตอนเคยเคยทำตัวเนี้ยนะครับไปทำเอ่อใส่ทีมหัวฟูอยู่นะเท่ดีเท่ดีห้าจุ่มไปแล้วครับทุกคนเอ๋ยเหลือ สี่พันห้าร้อย สี่พันห้าร้อย เก้าสิบห้า สี่สิบห้า ก็คือเหลือห้าจุ่มนะครับเป้าหมายของเรายังไม่มาสักตัวเลยฮะฟอร์เรนเวียสเทนอเล็กซานเดอร์อาโนมาหน่อยครับ มาหน่อยครับ จุ่มนี้คุณต้องมาแล้วล่ะอย่าให้ผม ปวดใจไปกว่านี้เลย โอ้โหแล้วมันพุเพไม่แตกเลยว่ะมันมีแต่เขียวข้างใน เขียวข้างในก็ต้องมาลุ้นอีกว่าเปลี่ยนสีไหม แต่ก็ยังดีว่าที่ได้ลุ้นวะ ไม่เปลี่ยนให้อีกดูดิ โอ้โห งานมาแล้วครับ อะไรวะ ไม่มาให้ตัวหรอวะหกจุ่มแล้วครับไฮไลท์มาไปแล้วสี่ไฮไลท์มาสี่นะครับ Showtime ยังไม่มาสักตัวเลยขอเทนสักตัวนึงเถอะอย่าให้ลึกกว่านี้เลยอย่าให้ลึกกว่านี้เลยตอนนี้กำลังดีนะเทนมาเถอะมาสองทีเลยมาสองตัวเลยครับผมหลังคาดำจบเลยได้โปรดเถอะครับอย่าให้ผมได้ขายขี้หน้าไปกว่านี้เลย มาเถอะ รอบนี้มาเถอะ โอ้โห อะไรวะ คนยิ่งเปิดน้อยอยู่พี่โคเอ๋ยรู้เปล่าว่าท้ายภาคเนี่ยคนเปิดไม่เยอะ พอไม่เห็นเกลือแบบนี้คนจะเปิด เฮ้ยเฮ้ยเขียวโอเลี้ยภู ฟิมปงครับอืม คนยิ่งเปิดน้อยอยู่แล้วพอมาเห็นแบบเราเกลือแบบนี้คนก็ยิ่ง ไม่มีความมั่นใจในการอยากจะเปิดเลยนะพี่โคนะเพราะฉะนั้นพี่โคก็จะล่อซื้อจะอะไรก็แล้วแต่นะฮะให้ผมได้หน่อยนะนั่นสองตัวเลยไฮไลท์อ่ะ โอ้โห ไฮไลท์จะหมดแล้วอะครับ Showtime ยังไม่มาจักตัว พี่โคได้เห็นใจนะมันท้ายภาคแล้วนะพี่โคนะใจดีปล่อยออกมาเถอะนะครับปล่อยออกมานะ รอบต่อไปนะพี่โคนะปล่อยออกมาได้แล้วนะครับสองตัวเลยก็ดีนะพี่โคนะใจนะคนอื่นไม่เห็นคลิปนี้จะได้แบบว่าเออมีกำลังใจนะทุกคนพี่โคนะอย่าให้ทุกคนเงียบนะมาสองตัวนะ หลังคาดำ ป้าเอ้ย โอ้โห เช็ดโด ไม่มาตั้งแต่ตัว อืม โอ้เครียดละเครียดละ เปิดแพ็คยังไงให้เครียดวะ <laughs> เจ็ดสิบตัวในตู้ครึ่งทางแล้วครับตอนนี้ครึ่งตู้เลยนะครับครึ่งตู้แล้วนะเก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปดเหลืออีกสองจุ่มเปิดข้างนอกบ้างดิเออเปิดข้างนอกบ้างจุ่มนี้นะต้องมาแล้วเว้ย <laughs> ได้โปรดเถอะ ได้โปรด please please โอ้โห เลิกเปิดกันเถอะมั้งทุกคนเอ้ย <laughs> โอ้โห โอ้ย ขออภัยทุกคนที่ เป็นกองเชียร์นะครับผมอยากให้ได้อยากให้โดนกันเครียดเลยตูไม่น่าเลย <laughs> เปิดแพ็คยังไงให้เครียดเก้าร้อยสุดท้ายสอยดาวดึงโอ้ยามมีความสุขก็มีความสุขไปยามเครียดก็เครียดไปอาจุ่มสุดท้ายครับโอ้ไม่กล้ากดเลยตูถ้าไม่ได้เลยจะเป็นไงวันเนี้ยไม่กล้ากดเลยว่ะครั้งเต็มขยายครั้งด้วย ฮึบใครก็ได้มากดแทนทีไม่กล้ากดเลยเว้ยเอ้ยเอ้ยอึ๊บมาเฮ้ยเอามาดิเอาอะไรอ่ะ อ๋อต้อง add โอ้โหต้องกด add ไม่ใช่กดโอเคโอ้โหต้องกดกดเพิ่มก่อนเออเพิ่มคลังก่อนปึ๊บเพิ่มช่องก่อนเพิ่มช่องก่อนปึ๊บอ่ะ มานะ เอาจริงละไม่กล้าดูเลยไม่กล้ากดจุ่มสุดท้ายฮึบ มา มามาเฮ้ยเฮ้ย เสียงแห่งสวรรค์ครับพุ พุพุพุแตกแต่มาตัวเดียวอ่ะไม่ใช่หลังคาดำฟอเรียนเวียสครับโอ้โห โอ้ยสตั๊ดสวยนะสตั๊ดชมพูนะ ถุงเท้าสั้นด้วยถุงเท้าสั้นสตั๊ดชมพูครับเท่เลย โอ้สตั๊ดชมพูถุงเท้าสั้นนะ และถุงเท้าแดงชุดเข้ากับชุดแดงแต่ว่าถ้าเกิดมีลิขสิทธิ์จะสวยมากเลยเนี่ยฟอเรียนเวียสโอ้โห ถึงไม่ได้เทนนะครับแต่ก็ได้เป้าหมายที่สองมาตัวหนึ่งนะครับผมแต่ช้ำไหมช้ำนะช้ำนะเหลือห้าสิบตัวในตู้นะครับเจ็บครับเจ็บแต่ว่าก็ยังไม่จบด้วยนะเนี่ยอเล็กซานเดอร์อาโนอ่ะลองใส่ทีมดูดิเจ็บกระดองใจ ปุ๊บ ถ้าเป็นอโนถ้าเป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งได้จะดีมากนะครับได้เบอร์สองมาครับร้อยสามใส่ booster ก็จะเป็นร้อยสี่นะครับโอ้ยตายดี hole player momentum dribbling ครับค่าพลังก็จะประมาณนี้นะ speed ต้นดีนะครับ hole player speed ต้นดีนะครับ momentum dribbling นักเตะใหม่ของลิเวอร์พูลครับโอเคครับประประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับไม่แน่ใจว่าคุณอิศักดิ์จะจะไปต่อหรือหรือหรือยังไงนะครับผมเพราะว่ายังไม่ได้เทนนะครับเหลืออีกกี่ตัวนะตู้เนี้ยเหลือประมาณสี่สิบ ห้าสิบ ห้าสิบตัวในตู้นะครับเหลืออีกห้าสิบตัวในตู้ก็หนึ่งในสาม หนึ่งในสามเหลือเหลือสองตัวนะครับแต่เป้าหมายหลักก็คือเทนยังไม่มาโอเคครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับผมเล่นเกมให้สนุกนะครับผมถ้าใครไม่กล้าเปิดไม่อยากจะเปิดนะครับก็พักก่อนก็ได้นะครับก็สุดแล้วแต่นะครับดวงของคนเราแต่ละคนก็ไม่เข้าใครออกใครนะครับผมมีดีมีร้ายมีเสียนะครับผมประมาณนี้นะครับมันเป็นสัจธรรมของการสุ่มกาชานะ โอเคครับใครไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi four bomzaghi review ครับทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปเด้อคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
I've changed for the better this time. I thought I would never.